ชิด XR ท้า1-1ตอนเอ๋อเลยนอนเล่นไปเลย
มาดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย มา โอ้ยเหี้ย มันยืนเรียงอย่างตึงเลยดู
มาดิ
มาดิ
ดูมันทีมันซี
เหี้ย มา
ต้องแปรงฟันได้ไหม
จะแปรงฟันเหรอครับมันจะแปรงแล้วเนี่ยตอนนี้มันจะแปรง เออมันตึงจังวะเหี้ย แต่ละคนเนาะ
เป็นไรล่ะพี่
กูตายเหี้ย มึงเล่นเหี้ยอะไรมึงเนี่ย ดูมันดิโคตรชิวอ่ะเหี้ยลูกูไอตาเปล่าไม่รู้อ่ะแต่ผมยิงแดง เฮ้ยเหี้ยแม่งเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์1-1ไหมครับกูจะแพ้มาดิเหี้ย รับ1-1ไหมไม่เล่นละครับ เชี่ย ตึง โอ้ยเหี้ยมึงเดินติดไอ้
นั่งยิงด้วย
เออเลื้อนพอกัน เอ้ยมันตึงอยู่คนดูไอ้เชี่ยเนี่ยมันตึงจริงมันตึงจริงมันนอนยิงนั่งยิงตีลังกายิงยังยิงกูได้อ่ะ แต่แม่งเลื้อนไปหน่อย